สมาคมส่งเสริมความเจริญของพระพุทธศาสนาเข้าถวายมุทิตาสักการะเจ้าอาวาสวัดธรรมมงคล ที่วัดธรรมมงคลเถาบุญยนนทวิหาร เขตพระโขนงกรุงเทพมหานคร สมาคมส่งเสริมความเจริญของพระพุทธศาสนา ในความอุปถัมภ์เจ้าประคุณสมเด็จพระมหาเถราจารย์ กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าอาวาสวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม นำโดยคุณปนุษเสนีวงศ์ณอยุธยา นายกสมาคม พร้อมคณะหม่อมหลวงชาญโชติชุมพูนุช คุณปิยาเสนีวงศ์ณอยุธยา คุณบุญเรือนอุดมพาณิชย์ คุณกสิทธิพงษ์อนามนาถ ดรเลิศลักษณ์ คุณประเสริฐสังขวรรณ คุณวรนุชศรีจอมขวัญ คุณกิตธัญญาพาณิชย์เกื้อกุล และคุณป้อมเพชรลิมศรีสวรรค์ เข้าน้อมถวายมุทิตาสักการะ พระครูปลัดสัมพิพัฒนวิริยาจารย์บุรม บุรมเตชะธัมโม เจ้าวาดวัดธรรมมงคลเถาบุญยนนทวิหาร เนื่องในโอกาสที่ได้รับโปรดเกล้าพระราชทานสัญญาบัตรตั้งสมณศักดิ์ที่พระวิริยวัชรยาน